มาเลยเปิดซิงช็อต กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมหลบแบนครับผม ซึ่ง <coughs> เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะวันนี้ แล้วก็ปืนที่ผมเอามาเล่นวันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็น Barrett นะหรือ M200 ก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะผมได้นะครับ นี่ฮะไปลุยกันเลย ก็นะครับทุกคนคงจะคิดถึงเสียงล้อๆเนอๆของผมใช่ไหมฮะ ก็ไม่ต้อง ผมก็ไม่แปลกใจนะ เอ้ยยิงไม่โดนนี่คือไอคลิปที่แล้วอะ ผมลองแบบเปลี่ยนแนวทำดูบ้างนะครับแบบว่าลองเล่นขึมๆอะ ไม่พูดเนี่ยแต่มันก็โหดนะเล่นแบบไม่โม้อะ โอ้ คือยิง50ตัวขึ้นตลอดอะเวลาผมเอาจริงอะนะคลิปที่แล้วอะ นี่ผมไปดูความเกรียนของปืนนี้ก่อน เด้มาเด้นี่ มันหมดยุคแล้วปืน Barrett M200 อะโห นี่ <laughs> คือจะเกรียนมีดก็ เกรียนไปฮะนี่เกรียนมีดเหรอเกรียนมีดเหรอ โอ้โหดูถือมีดเข้ามา คือเข้าถึงตัวผมไม่ได้อะบอกเลยฮะ นี่ เกรียนมีดหน่อยเกรียนมีดหน่อย ได้หมดถ้าสดชื่น มาเด้มาเด้ <coughs> โอ้โหเข้ามาก็8-1เฮ้ย โอ้ใครปาควันวะมองไม่เห็นเลยจ้า โอ้โห กูซูมค้างเลยอะ <laughs> เอ้ยว่าไงไอ้สอง เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยมันมีโดดลงไปข้างล่างตัวหนึ่งเพื่อนไอ้ต่อมัน เฮ้ย โอ้โหนั่งทำอะไรวะ เฮ้ยโถ่ไอ้น้อง คือนี่ เอ้ย จะเกรียนมีดเหรอวะมาดิมาดิมาดินี่ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมปืนมันโกง ได้หมดได้หมด โอ้โหไอ้น้อง 15-1นี่จริงๆไม่อยากตายนะตายตัวหนึ่งเนี่ยผมอ่อนให้นะเดี๋ยวหาว่าโปรวิ เฮ้ยสร้างห้องสไนก็มาเล่นมีดกันอีกโอ้โห เกรียนจริงๆนะพวกนี้ เอ้ยปืนไม่ตรงเหรอวะนี่ ยิงก็ไม่โดนอะ ไปมันโผล่มาดิโผล่มาดิ ผมว่าเข้าใจนะทุกคนที่แบบว่า คือ ก็จะมันพูดอะมันก็จะดีกว่านะเวลาทำคลิปนะ เฮ้ยควรอะไรชาติ มึงเกรียนมีดดูคนด้วย เล่นผิดคนแล้ว โอ้เจ็บคอวะจริงผมไม่อยากพูดเยอะนะแต่ว่า คือ ในโอ้โห <laughs> แบบยังไงอะคือผมไม่ได้แบบกะหมูอะปืนมันโกงจริงอะนี่ แบบ โอ้โหดู 26 คิวโอ้โห คือมันก็ไม่แปลกนะที่แบบผมจะโดนร้องโปรนะครับ มันของจริงพี่โอ้โห จะหาว่าโม้เยอะอีกเฮ้ยไม่ตาย มาเหอะบาเลตคิดอักอะผม ปืนนี้แหละได้หมดนะ โอ้โหน้อง ใครก็ได้มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ยไอเกียนมีดมาอีกแล้วนี่ โอ้ยใครลัดวะโอ้โหยิงตั้งเยอะเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห มันนะฮะก็ดูตามภาพเลยนะผม ของก็ดีจริงๆอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยลุมเพื่อนกูวะ นี่เขาหัวไป เอ้ย มาดิเล่นมีดเหรอคือ เซียนมีดเก้ารู้จักปะแบบ เฮ้ย เกียนมีดด้านสไนนะผมพลาดมาเยอะเถอะ โอ้โหเหมือนกูปั๊มยศไงไม่รู้ว่า อุ้ย เฮ้ย40 คิวโอ้ยน้อง เอาหน่อยไว้ โอ้ย เกียนจริงๆมีเกียนกว่านี้อีกไหมนี่เขาหัวไปโอ้ยไม่ได้แค่โปรสไนรัวนะโปรล็อกหัวแล้วผมอะ มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน เห็นถือมีดมาเลยเนี่ย ปล่อยไปไม่ได้อะ มันอยู่ยากจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ มาดิแช่ ล้มไป โอ้ยไม่ตาย โอ้โห ท้าเป้าอ่ะเขาเรียกท้าเป้าอ่ะ อะไรวะ เอ้ยอุ้ยไอ้นี่โดนนัดเดียวตายวะ โอ้ แม่งเอ้ยบางทีเล็งแม่งปืนยิงไม่ตรงเว้ย เฮ้ย มาบอกเลยวันนี้อัพยศเนี่ย โอ้ใครร้ายกูวะเฮ้ย โอ้ดูนะผมเล็งตรงนะบางทียิงไม่โดนนะผม มาเด้ เกียนมีดก็มาเด้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วโอ้ สมัครใหม่ได้เว้ย โอ้ยโอ้โห เนี่ยคือแบบการนี้ผมเอามาเล่นเนี้ยผมคิดไว้นะว่ามันก็ต้องมีคนแบบ น่าจะแบบ คิดว่าผมโปรนะแล้วก็ส่งแบนผมนะ โอ้แต่คนมันโหดอะทำไงได้ฮะนี่ มาเด้มาเด้ ไม่ได้มาประโชคช่วยครับผมนี่เอาไว้ เริ่มโมเยอะเริ่มยิงไม่ได้แล้วจริงจังกัน อุ้ย ตายไงวะเพื่อน เฮ้ย ผมสัมผัสได้ว่ามัน นี่ขึ้นบ้านเราไปฮะ ยิงได้ทุกระยะครับใกล้ไกลนะยิงได้หมดนะครับวันนี้ เหมาะกับทุกสถานการณ์นะผม เอาปะล่ะเอาปะล่ะอุ้ย ผมเริ่มจะหมดความอดทนกับไอ้พวกที่เล่นมีดแล้วนะฮะ มันจะเกินไปแล้ว มันไม่เกรงใจความโหดของผมเลย เหมือนเก็บกดอะไม่ได้โม้นานอะคลิปนี้นี่จัดเต็มเลยมา มึงแว็บทำไมฮะมึงแว็บทำไม ได้หมดถ้าสดชื่น โอ้ยมังลุมวะมังลุมวะ มาเด้ โอ้ย <coughs> คือแม้ถ้ามีเป้าด้วยนะปืนนี้นะผมบอกเลยว่า โอ้แบบคือที่สุดแล้วอะปืนนี้ ตายไป เฮ้ย เฮ้ยไอ้นั้นยิงรัวยังวะ อันนั้นของจริงวะ <laughs> โปรสไลด์รัวของจริงวะ แตกไปเลย โอ้ไอ้น้องปืนมันโกง คือปืนมันโกงไม่อะไรอะคนเล่นมันโหดด้วยครับผมแบบ โอ้โห ผมนี่ อุ้ยไปโดนหัว โอ้มันคิดว่าจะเหล่าได้เหรอเฮ้ย วันนี้ผมมาแบบ ตั้งใจมา เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วเพื่อน ไอ้ โอ้โห75 คิวครับ my friend คือโอ้โหเนี่ยมันจะไม่โดนร้องโปรได้ไงใช่ไหมแตกเว้ย เฮ้ยไอ้นี่ โอ้โห กากาด สัตว์ บอกเลยว่า โอ้มันหมดยุคแล้วจริงๆครับผมปืนสไนบาร์หนึ่งบาร์เล่นนะ อุ้ย เฮ้ยเอาว่า ของจริงว่าแบบรอบนี้อะ เฮ้ย อู้เมื่อกี้ยิงอันนี้โดนครับ ยิงกระโดดยิงโดนพอดี โอ้ยเอ้ยเอาเปล่าไอ้น้องโถ เฮ้ยแม่งมาว่ะผมว่าวันนี้แม่งวันของผมอะ แต่คือมันก็ไม่แปลกแล้วเพราะว่าผมเข้ามาเล่นเซิร์ฟมือใหม่ไงโอ้โห ไปที่พวกคิวเว้ยโอ้โห คือดูนะผมแบบโอ้โห คือที่โดนร้องโปรก็เพราะอย่างเงี้ยผมว่านี่อัพยศว่ะได้อะไรมั้งเนี่ย AK เพิ่มเวลามาตะ โอ้ย รอบนี้ผมบอกเลย100 คิวฮะ100 คิวบวกแน่นอน เอ้ยก่อนอื่นนี้ผมทีนี้ผมขอพูดด้วยเลยแล้วกันนะว่า คือแบบ <coughs> ในการทำคลิปออกมาแต่ละคลิปอะ ผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่แบบมาคอมเมนต์นะมาคอมเมนต์แบบว่า แนะนำหรือว่าติชมมานะครับแบบว่า คือแบบ ยังไงอะคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แบบมันสำหรับผมมันมีค่ามากเลยครับสำหรับการทำคลิปคลิปหนึ่งนะ แบบแค่มาคอมเมนต์หัวเราะเงี้ยมันก็แบบทำให้เรารู้แล้วว่า คนดูเราชอบนะมันดูแล้วสนุกอะไรเงี้ยครับ ทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับมัน แบบทำให้ผมมีกำลังใจนะครับผมว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับ โอ้ยไอเชี่ยเกียนมีดอีกแล้ว นี่ มาเด้แซด แล้วคือถ้าผมแบบ ไอที่ผมแบบโม้เล่นเงี้ยผมแบบ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็แบบ <coughs> ถ้าผมพูดอะไรไม่เหมาะสมที่มากเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมตั้งใจแบบทำให้มันดูสนุกนะครับ <coughs> โอ้เจ็บคอ มาเด้ เฮ้ยอันนี้ปืนนี้ควิกซูมมาตรงนะผมนี่เดี๋ยวลองดู โอ้ยอ้วนแย่งอีก เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนแล้วเพื่อน ขอบคุณนะผมอันนี้ ขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับ เฮ้ยมันชอบแปลงนี้กันวะ ถามอะไรดูหน้าดูหลังมากไอ้น้อง โอ้ยโอ้โหลากเป้าแม่งแทบสุดคีย์บอร์ด มาเด้ เฮ้ย จะหล่อยอะจะหล่อยอะจะหล่อยพี่อะ พี่นี่หูตา10 ทิศไอ้น้องหล่อยไม่ได้ เห็นทุกมุม รู้ทุกอย่าง โปรมองอะอยากกับโปรมองอะ เฮ้ย เนี่ยคือ มันก็สมควรจะโดนร้องโปรนะครับ ว่าเกรียนเกินไปนะ ปืนมันโกงด้วยครับประเด็นอะผมแบบ <laughs> ตั้งใจเอามาเล่นว่าปืนมันโกงนะก็ซื้อลองมาใช้กันได้ครับวันนี้มันอัปเดตนะมีขายในคลังแสงครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเกียนมีดยังฟันไม่โดนนะมึงยิงปืนให้โดนกันไหม อุ้ยหน้ากากหลุดโอ้โหอยากจะล็อกหัว ได้หมดถ้าสดชื่น อุ้ย มาจากไหนวะโอ้โหอยู่ดีๆก็ฟันหัวหลุดเลยจะ ของขึ้นเลย ผมนี่ของขึ้นเลยไม่โดน โอ้ผมว่ายิงใกล้ๆดีกว่าปืนนี้ ยิงใกล้ๆจะโอเคกว่านะจ๊ะ คือจริงๆถ้าใส่ฉายาเพิ่มมันก็อาจจะเพิ่มความแม่นนะแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีฉายาไงยศมันยังน้อยอยู่ <coughs> เนี่ยไอดีหลักของผมใครไม่เคยเห็นนะดูไว้นะครับตัวนี้ตัวหลักผมเลย เล่นมา10 ปีแล้วโอ้ ฝีมือก็ตามภาพอะไม่ต้องพูดถึง ยิงยศขีดนี่กูโมเยอะจังอะ <laughs> เนาะ โอ้ แบบจริงๆนะผมคือ เอ้ยแต่ก่อนตัวยศดอกอะผมมีนะปืนเนี้ยเป็นแบบถาวรด้วยนะครับ คือผมบอกเลยว่า มันค่อนข้างโกงมากนะ หมดยุคแล้วไอ้บาเล่งบาเลตอะ โอ้ยน้อง จริงยังไงก็โดนเลย โอ้ระดับเล่นมา30 ปีมันก็ฝีมือก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยิงขนาดนี้ยังไม่รู้อีก สมแล้วที่ เขามาเล่นในเซิร์ฟมือใหม่นะ <laughs> โอ้อัพยศแน่นอนบอกเลย ไอ้น้องโอ้ย มึงเอ้ยยืนกัน3-4 คนเอ้ย ทำอะไรกันวะ โอ้นี่ผมเล่นมากี่นาทีแล้วยังไม่ตายเลย ปืนมันโกงปืนมันโกง โอ้แต่ไม่มีใครพิมพ์แบบว่าผมโป๊เลยนะก็ เขาน่าจะเห็นในความโหดของฝีมือผมนะหรือเปล่า <laughs> มาคลิปนี้แหละกูโม้จัดเต็มอะ ตายหน่อยตายหน่อย คือแบบ เวลาแบบถ้าใครอยากให้แบบผมทำแนวไหนหรืออะไรเงี้ยลองคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ คือแบบแต่ละคลิปที่ออกมาเงี้ยส่วนใหญ่มันผมก็บางทีผมไม่ได้คิดเองนะมีคนเขาแนะนำแบบพี่ลองทำคลิปแนวนี้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็ลองทำดูครับแล้วถ้ามันโอเคก็แบบดูแล้ว <coughs> สนุกดีอะไรเงี้ยก็จัดเลย ทุกคอมเมนต์แบบมีค่ามากนะครับผม โอ้โห <coughs> ไป55 คิวแล้วรอบนี้ผมน่าจะทะลุ100 คิววะผมว่า <coughs> ตาแรกโมเยอะไปหน่อยอะ <laughs> เริ่มหมด เริ่มหมดแรงพูดแล้วเจ็บคอไม่ค่อยสบายครับ เฮ้ย โอ้เนี่ยด่านนี้มันบ้านเกิดผม ไอ้อ้วนโดดไปแล้ว โอ้คือมันจะดูแบบน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่า ระดับฝีมือมันต่างกันเยอะนะ โอ้ เขามาเล่นก็โอ้ย ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม นี่ผมแบบผมมีตาพิเศษนะผมมองเห็นเป้าอะ ผมมองเห็นเป้า ที่คนอื่นจะมองไม่เห็นอะ เฮ้ย โอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวผมคือเดี๋ยวลองเอาไปเล่น ไว้เล่นแบบเซิร์ฟธรรมดาดูบ้างนะครับ โปรไปเกียนเซิร์ฟธรรมดาเนี่ย เอ้ยโหเมื่อปืนเทพมาบวกกับคนโหดก็ ไร้เทียมทานนะผม อุ้ยเขาหัว What the fuck อย่าสะกิดพี่อย่าสะกิดพี่ เหมือนเรียกให้เข้าไปหา เฮ้ยมันน่าจะดักผมอยู่ครับ โอ้โห โอ้ เอ้ยมันโคตรชิลแหละผมรู้สึก เอ้ยแต่มันดีนะครับเนี่ยคือใครแบบ มันก็ไม่ได้มีโปรเยอะมากขนาดนั้นนะครับเซิร์ฟมือใหม่นะนี่ผมเข้ามาเล่น 3-4 ตาแล้วยังไม่เจอโปรนะ ไม่รู้ว่าแบบคือเด็กไปเรียนหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ แต่ก็คือมันได้ความสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับคือลองสมัครใหม่เข้ามาเล่นกันดูนะ ใครเบื่อแบบ พวกเทพทูอะไรเงี้ย เล่นก็มีแต่132เนี่ยมาเล่นนี่ก็ไม่ต้องเติมครับเล่นได้เลยอะ เท่าเทียมกัน โอ้โห เล่นในนี้เหมือนกูเป็นพระเจ้าอะ78 คิวเว้ย อะไรกันเว้ย นี่ปั๊มยศฟรีครับผม ปั๊มยศฟรีไม่เสียตังค์ ปืนไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม คลิปนี้ดูท่าจะนานเว้ย เอ้ยคนมันถ้าครบ8นี่จะมันกว่านี้ครับ โอ้อมตะผมนะ เฮ้ย วัดปะล่ะวัดปะล่ะ จะงัดอุ้ย คือ เทพเจ้าได้ประทานปืนนี้ให้กับผมเนี่ยที่จะมาปราบ ทุก สิ่งอะ ทุกสิ่งที่ เคยโหดนะ กูพูดเรื่องของกูละ เริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว คนก็จะมาคอมเมนต์ถามว่าพี่มันโดนตัวไหนมาวันนี้ ตัวเดียวกับน้องนะ <laughs> เฮ้ยเราจะ ตั้งใจเลยละ ยิงจนเบื่อคิดดูเดี๋ยว เฮ้ยไปต่อไอ้ โอ้เขียนมีดสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวลืมกันให้เขียนมีดสักหน่อย จริงๆเป้าหมายผมกะมาเล่นแล้วแบบให้คนร้องโปรแล้วจะไม่มีใครร้องกูโปรเลยวะ แต่เขารู้ไงว่าเป็นฝีมืออะ แต่คือเอาจริงอะปืนมันโกงนะแบบถ้าเล่นสไนไม้มันก็คงไม่ได้ขนาดนี้ละนี่ ปืนมันโกงจริงครับ เนี่ยยิ่งเราเอามาเล่นในเซิร์ฟมือใหม่ครับแบบโอ้โห เหมือนกูเหมือนถือ Barrett ครับผม อุ้ย เฮ้ยเอาว่ะคนเข้ามาเยอะแล้วว่ะมันเริ่มบุกเราแล้วว่ะเฮ้ย มันเริ่มดันมาแล้ว มันดันมาแล้วอุ้ย ไอ้สัตว์โดนได้ไงวะ ฝั่งนู้นเขาเอาจริงนะทุกคนนะ ผมนี่ต้องจริงจังละ เริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว เสือโดนยิงหลังครับ เข้ามายึดพื้นที่ศัตรูด้วย ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดอะอ้าวเฮียไม่มีใครเลย โอ้แม่งบุกไปเกิดเราหมดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย งัดปะล่ะจะงัดปะล่ะจะงัดปะล่ะ ดูปืนดูปืนด้วยดูปืนด้วยนี่ โอ้มีโอกาสให้หนีไม่หนีอ่ะ เฮ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหน้อง เปิดโอกาสให้ยิงก่อนไม่ยิง จะสะกิดพี่ไง โอ้ทำไมมันนานวะตอนเนี้ย รู้สึกว่ามันนานแปลกๆแบบ Headshot motherfucker ดูเบื่อผมบอกเลย <laughs> อุ้ย ไอ้นี่สเต็ป โอ้ยเอาไว้ทะลุ100 คิวครับพ่อแม่พี่น้องฮะ เกียนจัดเกียนจริง ไม่ติงนาง โอ้มีอะไรที่มันเกรียนกว่านี้ไหมเนี่ย เอ้ยยิงไม่โดน Holy shit โอ้ง้างมีดมาเลยเอาเพื่อ โอ้106 คิวแล้วอะ โอ้ my god <laughs> โอ้ มันจะเกรียนซะเหลือเกิน เอ้ โอ้ยิงจนจะหลับไปเนี่ย <laughs> มาเลยเบอร์ซิงช็อต เฮ้ย จะงัดกับพี่วะเฮ้ย โอ้ยจะเหล่าซะหน่อย เอาไว้5 ตัวจบแล้ว113 คิวครับมันจะฟัก โอ้โดดเกียนไม่ได้ โอ้ นี่ระบบจะตรวจหาว่าผมโป๊นะ อุ้ย โอ้เชี่ยโดนเหล่าปิดท้ายวะนะกู เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย สองตัวสองตัวเพื่อน จะจบแล้วจะไปกินข้าวแล้ว <laughs> จะมันอัดคนอ่านในคลิปนี้ ตายไป เฮ้ยขอตัวท้ายเพื่อน ขอเถิด ขอคิวนี้ได้ไหม ไม่ให้ก็ต้องให้แล้วแหละ เฮ้ยยืดเส้นที่สายแบบ117 คิวนะโอ้โหคุยโดนแบนไหมเนี่ย โอ้ยก็ จำชื่อผมไว้นะผมนี่ดูหน้ากากผมด้วย เจอที่ไหนมีบรรลัยที่นั่นนะ ครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นยศบ้างแล้วอีก 4% นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้มาเล่นบ่อยๆทำคลิปบ่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงผมฝากถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่า มัน คลิปมันเป็นยังไงชอบไหมอะไรหรืออยากให้ทำแนวไหนอะไรเงี้ยครับก็ บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมก็ตั้งใจ ทำให้มันสนุกที่สุดนะครับเพื่อคนดูนะฮะ แล้วก็ ถ้าผมพูดอะไรแบบที่มันเกรียนเกินไปนะ <laughs> หรือโมมากเกินไปไม่เหมาะสมผมก็ขออภัยด้วยนะครับคือผมพูดเล่นๆไปงั้นนะครับพูดให้มันดูสนุกสนุกนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ฝาก channel นี้ไว้ด้วยนะขอบคุณทุกคนมากครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ